หนึ่งตัวครับ กกหางของรุ่นอะไรไม่ทราบ รู้ว่ายาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เฉพาะกระบอกนะครับ ยังไม่รวมหัวเกียร์ เข้าไปดูใกล้ๆกันครับ มันมีโลโก้แบบนี้อยู่ แฮนด์มาเป็นแบบนี้ ย้อนยุคครับ ดูวินเทจ ตำหนิที่นี่ถูกต่อ แต่ปลอกยางนี่อาจจะเป็นปลอกเดิม มีตัวอักษรที่เป็นสติกเกอร์ เป็นระยะระยะ แกนเพลาไม่สึกสวยมากครับผม หมุนได้ปกติ ยางกันลื่นมีสองจุด สภาพยังใช้งานได้ไม่ด้าน ไม่กระด้าง นิ่มอยู่ มาดูฝั่งชามคลาส ถ้วย เก่านิดนึงแต่ยังหนาอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวลงราคาให้ ขอบคุณครับ